นี่ครับ
มาไม่รอดแล้วแหละ
เมื่อกี้บทสนทนานะครับ เมื่อวานก่อนซ้อมก่อนก่อนมาวิ่งลูกหนึ่งบอกว่า วันนี้ผมขอซ้อมจริงจังก่อนนะพี่คิง แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน แต่ล่าสุดนะครับ ตกลงกันแล้วว่าจะไปร้านชาบูต่อ
ก็
เรียบร้อย
เก็บเก็บแต้มได้สองแต้มแล้ว
เฮ้ยอีกยอดหนึ่งได้ระหว่างผมอาบน้ำ
ถ้าไม่ได้สามรอบอะไม่เลิกวันเนี้ย
ตอนแรกจะบอกพี่คิงให้มาบ่ายสามนะ
เออว่ะ
เออผมขอผมซ้อมก่อนนะ ได้ไหม
นี่เราก็เตรียมมาช้าแล้วนะ
เออ
เก้าโมงครึ่งเลย
เห็นมาช้าก็บอกเฮ้ยกูสบายแล้วเว้ยพี่คิงก็น่าจะไม่มาแล้วเว้ย
เออ กูได้ซ้อมเต็มที่แล้ว
ได้ซ้อมเต็มที่แล้ว ว่าบ่ายสองก็ได้เลิกแล้วล่ะ
อืมห้ายอดใช่ไหม
นะ
บ่ายสองห้ายอดใช่ไหม
ดูเหมือนแค่นี้ก็พอ
ขณะที่พี่คิงบอกว่าไปสายก็ได้เราอะรอดยอดเดียวอยู่แล้ว
เออ <laughs> เออ อวสานซ้อม CM8 เรา
มาตรฐานมาตรฐานซ้อมเทรลมันเป็นงี้เหรอ
ถือว่าเราไปโหลดโปรตีนพี่หนึ่ง พี่หนึ่งซ้อมเยอะแล้ว พี่หนึ่งต้องโหลดโปรตีนนะ
ผมไม่โทษใครพี่ ผมมาคนเดียวผมก็จบที่ชาบูเหมือนกัน
<laughs> มันกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก๋วยเตี๋ยวกินไม่เป็นแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวคืออะไร ข้าวคืออะไร
อาหารจานเดียวไม่รู้จัก
เนี่ยดู ร้อนด้วย
ไปเราไปซ้อมมันต่อดีกว่า จะได้ไปชาบูต่อ
ซ้อมครับคิดถึง